สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น map ติดเกาะสงกรานต์นั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ เพื่อน้องไอซ์จะได้ทำคลิปต่อไปทุกคนได้ดูกันนะป่ะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะน้องไอซ์จะมาเล่น map ติดเกาะสงกรานต์นั่นเอง ซึ่งทุกคนนะคะก็น่าจะรู้กันนะคะว่าตอนนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะเขาก็เลยแบบว่าทำแบบแบบนี้มาให้พวกเราได้เล่นกันนะคะ อ่า นี่น้อยก็เข้ามาแล้วนะคะ มีคำว่าเลือกตัวด้วยแบบว่าให้เราเลือกแบบว่า ว่าอยากแต่งตัวแบบไหนนี่นะคะ นี่เลือกได้เลย น้องไอชอบชุดดำนี้นะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ เป็นไงน่ารักหรือเปล่า อ่ะโอเคค่ะงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห ทุกคนดูสิ มีแต่คนเต้นกันใหญ่เลยนะคะ ยอดไปเลย อ่ะ นี่นะคะ มีขันน้ำด้วยนะ มีลูกโป่ง อ่ะ ขันน้ำชึบ โอเค มาตักน้ำกันนะคะ โอเค ตักก่อน โอเค เอาไปสาดคนอื่นกันดีกว่าค่ะ เอ้า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกน้องไอด้วยนะคะ มันบอกว่าเหมือนแบบมีการเชื่อมต่อหลุดนะคะ หรือเน็ตน้องไอไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเค ตักขันน้ำใหม่ น้องไอก็เข้าแล้วก็ออกใหม่นะคะ โอเคค่ะ มา สาดน้ำคนกันเลยค่ะ นี่สาดคนนี้เลยนะคะทุกคน เขาเปียกแล้วเราก็หนีเลยนะคะ ไปไปหนีเขาเลยค่ะ ตรงนี้มีแป้งด้วยนะคะ โอเค กดก่อน โอเคค่ะ นี่นะ ได้แป้งมาแล้ว เอาไปปะใครดีเนาะ ปะคนนี้ก็ได้กัน นี่ทุกคนดูท่าน้องไอปะสิ อุ้ยเขาตัวขาวเลยนะ น้องไอยังไม่ตัวขาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครถือถังนี้มาแล้วก็มาใกล้ๆน้องไอนะคะ น้องไอจะหนีให้ไวเลย โอเคค่ะ ปะคนนี้บ้างนะคะ นี่ โอเค ชึบชึบ โอ้โห ขาวเลยนะคะ <laughs> ไปกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโดนเขาปะบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องไอนะคะ จะพาทุกคนไปทำบุญด้วยนะ ไปไปทำบุญกันดีกว่าค่ะ นี่วัดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำบุญเนี่ยน้องไอซ์อ่ะจะมีอะไรให้ทุกคนเดาด้วยนะคะ ว่าน้องไอซ์เนี่ยเกิดวันไหน ว่าเป็นวันจันทร์วันอังคาร วันพุธวันพฤหัสบดีหรือเป็นวันศุกร์นะคะ หรือวันเสาร์วันอาทิตย์ให้เดากันมาได้เลยนะคะ โอเคกราบก่อน นี่ แบบนี้นะคะ สมจริงแล้วนะ บอกเลยนะคะกราบด้วยนี่ โอเคค่ะ นี่นะคะ พอเรากราบเสร็จเราก็จะได้เงินมานะคะ แล้วก็ไปใส่นะคะ ว่าเราเกิดวันไหน มาดูกันว่าทุกคนจะเดาถูกหรือเปล่า โอเคไปกันเลยค่ะ นี่เราก็จะได้เงินมาแบบนี้นะคะ เฉลยค่ะน้องไอซ์เกิดวันอังคารนะคะ นี่ก็เลยชอบสีชมพูมากๆเลยนะคะ โอเคทำบุญเรียบร้อยค่ะ ไปไปดูกันว่าจะมีอะไรอีกนะคะ นี่คืออะไรเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเจอพระสงฆ์นะคะ ให้เอาข้าวของพวกนี้ไปถวายท่านนะคะ โอเค หยิบก่อน โอเคค่ะ หยิบได้แล้วนะ ปานนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ไปไปยังไงก็วิ่งใหญ่เลยนะคะ เอ้ย วิ่งเร็วจนตกน้ำเลยนะคะทุกคน ดีไม่จมน้ำไปนะ โอเค ค่อยๆเดินดีกว่าค่ะ ดูซิว่าแถวนี้มีพระสงฆ์หรือเปล่านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องไอคะจะไปแกล้งทุกคนนะคะ คือจะไปปะแป้งเขาด้วยนะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้ค่ะเป็นรถดับเพลิงนะ มีสายยางใหญ่มากเลย สงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำกันแบบนี้แหละ ฉีดจนตัวปิวเลยนะคะ <laughs> คนดูผู้ชายคนนี้สิ น้องไปฉีดเขานะคะ ฉีดผู้หญิงบ้างค่ะ โอ้โห นี่ปิดดีกว่าค่ะ น้องไอก็ไม่ได้มา มาเล่นอะไรมากนะคะ ใครอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ต้องไปดูกันเองนะ อุ้ยคนน้องให้โดนนี่ปะแล้วนะคะ แป้งปะเป็นคนอื่นมาปะน้องไอซ์นะคะ นั่นก็สำหรับวันนี้นะคะ น้องไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และก่อนที่จะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย